สวัสดีครับ ผมนายก้าว จากช่องก้าวสตอรี่นะครับ วันนี้จะมาพูดเรื่อง นาฬิกาชีวิตนะครับ ซึ่งผมได้ลอง ปฏิบัติตามดูแล้วนะครับ ก็ทำให้ ร่างกายของเรานั้น มีสุขภาพดีขึ้นนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ช่วงเวลาตีหนึ่งถึงตีสามเนี่ย เขาบอกว่ามันเป็น ช่วงเวลาของ ตับทำงานนะครับ คือข้อควรปฏิบัติก็คือเราควรจะนอนหลับพักผ่อน ให้หลับสนิทนะครับ ตื่นเช้าขึ้นมาจะได้สดชื่นนะครับ ต่อไปช่วงเวลา ตีสามถึงตีห้า ตีสามถึงตีห้าจะเป็นช่วงเวลาของปอดทำงานนะครับ ก็ ข้อควรปฏิบัติก็คือ คุณจะตื่นนอนและมาสูดอากาศบริสุทธิ์นะครับ หรือมาออกกำลังกายประมาณนี้นะครับ ช่วงเวลาตีห้าถึงเจ็ดโมงเช้านะครับ จะเป็นช่วงเวลาของลำไส้ใหญ่ ทำงาน ซึ่งเราควรจะ พยายาม ปฏิบัติหรือฝึกให้ มันเป็น ร่างกายเราเคยชินนะครับ ว่าต้องขับถ่ายอุจจาระ ช่วงเวลาตีห้าถึงเจ็ดโมงเช้านะครับ เพื่อให้ร่างกายปรับสภาพและชินนะครับ ต่อไปเวลาเจ็ดโมงถึงเก้าโมงเช้า เป็นการทำงานของกระเพาะอาหารนะครับ ช่วงนี้ก็คือข้อควรปฏิบัติคือเราควรกินอาหารเช้าในช่วงเวลานี้นะครับ ซึ่งอาหารเช้าเนี่ยเป็นมื้อที่สำคัญมากไม่ควรขาดนะครับ เป็นมื้อสำคัญที่สุดของวัน ต่อไปช่วงเวลาเก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมงจะเป็นการทำงานของม้ามนะครับ ช่วงนี้ก็ข้อควรปฏิบัติก็คือ พูดน้อย กินน้อย ไม่นอนหลับนะครับ ก็คือช่วงนี้เหมือนกับว่าให้เรา ทำกิจกรรมต่างๆ ทำงานทำอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็คือไม่งดกินอาหารแล้วนะครับ คือช่วงนี้ ต่อไปเวลา 11 โมงถึง บ่ายโมงนะครับ เมื่อช่วงเวลาการทำงานของหัวใจ ช่วงนี้ก็พยายาม ทำใจให้สบายไม่เครียดนะครับ เพื่อที่ว่าหัวใจจะได้ทำงานได้อย่างเต็มที่ ช่วงเวลาบ่ายโมงถึงบ่าย3โมงนะครับ เป็นการทำงานของลำไส้เล็ก ช่วงนี้ก็ควรงดกินอาหารทุกประเภทนะครับ เพราะว่ามันจะได้ ย่อยและได้อะไรลำไส้เล็กได้ทำงานในการเรื่องการดูด ได้อย่างเต็มที่นะครับ ช่วงเวลา3โมง ถึง5โมงเย็นนะครับ จะเป็นช่วงเวลาของกระเพาะปัสสาวะ ช่วงนี้ก็ควรทำให้เหงื่อออก เช่นออกกำลังกายหรือไปอบตัวอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ ช่วงเวลา5โมงเย็นถึง1ทุ่มจะเป็นการทำงานของไตนะครับ ก็ทำให้ ร่างกายสดชื่น กระปรี้กระเป๋าไม่ง่วงเหงาหาวนอนนะครับ ก็คือไม่ควรนอนช่วงนี้ครับ ไปช่วงเวลา1ทุ่มถึง3ทุ่มจะเป็นการทำงานของเยื่อหุ้มหัวใจ ช่วงนี้ก็ควรทำใจให้สงบนะครับ เช่นทำสมาธิหรือสวดมนต์อะไรเงี้ยครับ เวลา3ทุ่มถึง5ทุ่ม ระบบความร้อนของร่างกายทำงานนะครับ ก็ช่วงนี้ก็เราก็ไม่ควรอาบน้ำเย็น หรือตากลม และควรทำร่างกายให้อบอุ่นนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือไม่ควรอาบน้ำช่วงนี้อะครับ เวลา5ทุ่มถึงตีหนึ่งนะครับ จะเป็นการทำงานของถุงน้ำดี ช่วงนี้ก็เป็นเวลาที่ควรนอนนะครับ ก่อนนอนก็ดื่มน้ำสักนิดนึงเข้านอน ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับนาฬิกาชีวิตในรอบ1วันของคนเรานะครับ ก็ลองปฏิบัติดูกันนะครับ เราอาจจะทำได้ไม่ตรงตามทุกอย่าง แต่ว่าก็พยายามทำให้ได้ตาม นี้ให้มากที่สุด ร่างกายก็จะแข็งแรงนะครับ ฝากกดติดตาม ช่อง9 สตอรี่ด้วยนะครับ กดตรงรูปผมได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ